สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ พนักงานเพิ่งมาส่งให้เมื่อสักครู่นะครับ เป็นโต๊ะ เขาเรียกอะไรเป็นโต๊ะพับได้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับโต๊ะ camping นะฮะ คล้ายๆกับโต๊ะสนาม ก็ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีนะครับ ราคาไม่แรงฮะ ส่งเร็วจนน่ากลัวนะฮะ นี่นะฮะแสดงว่าเขามีของนี่นะฮะ ลักษณะเป็นโต๊ะสี่ขานะครับ เชื่อไหมโต๊ะสี่ขา อยู่ในกล่องนี้ นี่นะฮะ ไลโฟม แม็กซ์อะไรไลโฟม เอ็น เอ็กซ์ อะไรสักอย่างนะฮะ ผมก็จะไว้ใช้มานั่งเวลา นั่งหน้าบ้านเงี้ยนะ บางทีก็อยากนั่งเหยียดขานั่งอะไรนั่งผิอันนี้ก็เป็นโต๊ะจริงๆผมสั่งเก้าอี้ไว้แต่เก้าอี้ยังไม่ไม่มา โต๊ะสั่งที่หลังมาก่อนแต่คนละร้านนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีครับ เป็นโต๊ะ โต๊ะสนามนะครับลักษณะลักษณะโต๊ะสนามแต่เป็นแบบโต๊ะสนามแบบพับได้นะฮะ เขาก็จะมาเป็นถุงนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะเป็นโต๊ะสนามหิ้วได้ นี่นะฮะในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ตามนี้ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ในถุงก็จะมีส่วนของขาโต๊ะนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็มีส่วนของขา นี่นะฮะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ คล้ายๆกับเป็นพวก camping นะฮะ ผมอยากคือผมสั่งเก้าอี้มาไว้สองตัวยังไม่มาส่งก็เลยคิดว่าเออ เผื่อจะไปวางโทรศัพท์วางหนังสือหรือวางแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยลอง สั่งโต๊ะมาสั่งเก้าอี้มาแต่ไม่ได้สั่งโต๊ะ สั่งโต๊ะทีหลังมาโต๊ะมาก่อน ก็ เป็นลักษณะพับนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้นะ นี่นะฮะ นี่นะฮะอ๋อเขากางได้ขนาดนี้เลยนะฮะ อ๋อนี่นะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นพื้นนะฮะ แล้วตรงนี้เขาไว้ใส่อะไรอ่ะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมลองประกอบดูก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา แล้วประกอบได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีส่วนของเอ่อ เอ่อ นี่นะฮะ ตัวพื้นด้านบนเป็นอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็จะมีคานสองตัว คานรับ คานก็จะมีตัวล็อกกับด้านหัวที่เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งก็จะมีเดือย คือประกอบไม่มีผิดนะฮะ แล้วตัวนี้เขาก็จะปรับระดับได้ เราจับระดับให้ให้ให้ พอดีนะฮะ เนี่ยฮะ ลองถอดดูนะฮะ ถอดดูก็ไม่ยาก นี่นะฮะ นี่ฮะ เขาเป็นลักษณะ เป็น U clamp นะฮะ เป็น U clamp ทั้งสองด้านเลย นี่นะฮะ U clamp ตัวจะงงนิดนึงก็คือตัวนี้ฮะ คือเขาจะมีขาสี่ขานะฮะ เราก็ต้องจัดระดับให้พอดี แล้วข้างบนนี้ก็จะเป็น U แล้วก็มีเดือยก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เป็น U แล้วมีเดือย นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นจะทำไม่ผิดเลย มันจะคือคานสองตัวเนี่ยเขาจะมีรู เราก็เอาเอาคานมาเสียบไปตรงกับรูทั้งสองด้าน นี่นะฮะ คานตัวหนึ่งตัวสองนะฮะ เสียบไปตรงรู ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะฟิก เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ส่วนตัวพื้นนะครับก็ เขาเลื่อนได้นะครับตัวนี้ นี่นะแคมนี่เลื่อนได้ ก็กดลงไป แค่นี้เอง นี่ฮะ เสร็จแล้ว ก็ใช้วาง หนังสือวางโทรศัพท์วางถ้วยกาแฟ วางอาหารอะไรได้หมดนะฮะ นี่นะฮะ ราคาไม่แพงอ่ะ เออ ผมสั่งเก้าอี้ไว้อีกสองตัวว่าตัวนี้เอาไว้นั่งตรงกลาง คือเวลาผมตัดหญ้าหรือว่าทำงาน ที่สนามเนี่ยนะ บางทีมันไม่มีที่นั่งอ่ะ ผมก็อยากหาที่นั่งหลบแดดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหน้าบ้านก็เป็นระเบียงนั่งจริงอะบางทีแดดร้อนหรือว่าวางอุปกรณ์แล้วก็ไม่มีที่นั่ง ก็เลยอยากจะหาอะไรมาไว้เป็นที่นั่ง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ผมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะหาแบบโต๊ะเล็กๆนะเขามีหลายขนาดนะฮะ มีร้อยห้าสิบเซนก็มีนะ ตัวนี้ประมาณห้าสิบกว่า ห้าสิบคูณห้าสิบ พอดีอ่ะ เนี่ยนะฮะ วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ไปนั่งคงไม่ได้ฮะ เอาไว้วางโทรศัพท์ วางหนังสือพิมพ์ วาง ถ้วยกาแฟ วางเครื่องดื่ม อะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะ ก็ถือว่าดีฮะ เนี่ยนะฮะ เป็นมิเนียมนะครับเนี่ย สั่งเมื่อวานได้ วันนี้มาส่งแล้วตกใจเลย <laughs> ก็รีวิวสั้นๆสำหรับเพื่อนๆในช่องนะครับสำหรับโต๊ะ ปิกนิกนะฮะ โต๊ะปิกนิก หรือว่าโต๊ะ camping นะฮะ โต๊ะสนาม ขนาดประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ จริงๆก็มีหลายขนาดนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มีนะ ผมเอาตัวเล็กๆแค่นี้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อโต๊ะสนาม โต๊ะ camping หรือว่าโต๊ะปิกนิกนะครับ แบบ ประกอบ เวลาพกพาไปไหนได้เนี่ยเขาใส่กล่องมาอย่างเงี้ย นะฮะ ใส่กล่องมาแค่เนี้ย แล้วเราเอามากางได้ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ